เอ้ยโอ้ยไปแล้วช่องกูไปแล้วเรียบร้อย
ทำนะดีด
ดี
แสงสีนะ
เจ็ดไปส่องรถเขาเยอะ เฮ้ยพี่ผมไม่เกี่ยวนะเอาแล้ว เอาแล้ว ทำไมท่านคุณจังเลยครับ
มึงมาทำอะไรเนี่ย
ครับ มานั่งเล่นครับ
ใช่เหรออันนี้รถมึงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอามาขี่ลงอะไรวะ
Action
เมื่อกี้เราไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ว่า
ไม่
เป็นไงครับท่านเมื่อคืน
นี่นะกูนิวนะเดี๋ยว
ล็อกเลยล็อกเลยถอดเลยถอดเลยถอดสร้อยเลย
ว่า ไม่ได้แล้วล้างหน้ายังครับ
ยัง
ยัง เลย
มื
อก็ยังไม่ล้างผมไม่ล้างเลย
มือยังไม่ล้างนี่
ล้างไง
คนดูอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
โกนมาหาโกแล้วเนี่ย
ทุกคนเป็นการแสดง
เป็นการแสดง เอามาต่อเรื่องรถดีกว่าต่อเรื่องรถดีกว่า
นะครับรถ เหมือนขับรถมาล้างนี่
ล้างพี่ล้าง
ไม่ นี่
มันก็
เฮ้ยมันแบบเป็นช่างเองเลยนะ
โอ้ไม่ใช่ช่างพี่ให้เขาทำ
เอาให้เขาทำเหรอ
ให้ช่างบอมกาฬสินธุ์เขาทำให้พี่
นี่
เพราะเรื่องเครื่องถ้าไล่เองถ้าเราไม่ใช่ช่างอะปวดหัวพี่ แบบว่ากว่าจะไล่เจอนะก็เลยจ้างช่างดีกว่า
จ้างช่างดีกว่า
แบบว่าเราคงแบบไม่ได้เสียเวลาพี่ถ้าสมมติเราไล่เพื่อนเนี้ยเสียเวลาไล่ ให้จ่ายเงินให้ช่างไล่จบ
เลย
ใช่พี่
ได้นะ นี่เตรียมมาแว่นอย่างดี
อันนี้โอ้อันนี้เหมือนมันขี่เล่นไม่ได้พี่รถคันนี้
อ๋อต้องแบบ
มันขี่ได้สองครั้ง
เหมือนแบบรถเหมือนรถแข่งอะไรประมาณนี้
มันแน่น
แน่น เฮ้ยไอ้บุญมีมาได้ไงนี่
นายเสียบมาหรือยังนี่เสียบยังเอาไปโยนไว้ที่เดิมไหมนี่
พี่หรือว่าเดี๋ยวนี้ติดลีเหรอ
ติดลีแล้วนี่
นี่เขาว่าติดลี
ไม่
เอาไม่นะ
เอาไหมคนนั้นอ่ะเอาไหมเดี๋ยวติดต่อให้เอาไหม
นั่น
คนไหน love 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 อ๋อ love you love you
เย็ดเย็ด
love you
เฮ้ยมาบุญมีมาเฮ้ยของแท้นะ
ของแท้
เฮ้ยชอบกระแทก โอ้ของแท้
ของแท้วัยรุ่นกระแทก
วัยรุ่นกระแทกสุดจริง
โชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อย
ไหนเอวดีป่ะ
เอวดีไหม
เฮ้ยโอ้ยไปแล้วช่องกูไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้วเรียบร้อย นี่เอามาดูรถต่อดีกว่า ไปกันใหญ่แล้ว
เนี่ยพี่แล้วก็คันนี้ทำไมแบบมันเป็นรถเชงของช่องเฉยๆพี่คันนี้ทำไว้ ว่าหลายๆช่องก็มีรถเชงครับพี่ก็มีรถเชงไม่ใช่เหรอ
ใช่มี
เอาว่างเอามาวิ่งกัน
โอเคได้เลย
เดิมมันสัก2-3 แสนเอา
เพราะว่ารถนี้น่าจะหายเลยอ่ะผมออกปุ๊บคันนี้อุ้ยมองหลังเลยอีกทีหายเลยนี่อันนี้ตัวขับนะเด็กขับนะคุณมี
เด็กครับเด็กครับอันนี้ ส่งได้ส่งได้อันนี้เนี่ยสเตอร์15
ชมได้นะ
15 25
15 25
ตัด700 เมตร
เอาแต่700 เมตร
151 คิวพี่
บอส
151 คิวแต่คนขับน้ำหนักประมาณ50 โลนะ
50
ใช่พี่เด็กขับของพี่บอล
อ๋อให้เด็กขับ เอ้ยเดี๋ยวให้มันมีลองคอมหน่อย
ลองคล่อมดิลองคล่อมดิ
ลองคอมหน่อย
ลองคล่อมดิ
เอ้ยมา
เฮ้ยส่งมาได้เฮ้ย
เอ้ย
ทำท่าหนดโดดนอนดิโดดนอน
เออส่งมาบุญมี เอ้ยโคตรเท่ว่ะ
โดดนอนดิโดดนอนดิ
เออไหนลองดูนอนโชว์หน่อย
ลองดูดิ
หนึ่งสเต็ป
นอน
เออ
เป็นสเต็ปอ่ะ
ฟัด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 เอ้ย
เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเครื่องไม่เย็นสตาร์ทเครื่องแรกเบิ้ลก่อน
เอ อต้องเบิ้ลก่อนเนาะเสียงหน่อย
เน้นเอาเริ่มมาแล้ว
เฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาได้เกียร์หนึ่งเลย
เฮ้ยสุดสุดสุดเอ้ยมาเอ้ยเด็กขับอนาคตเด็กขับ
เกียร์สองเอาเลย เกียร์สองเอาหมด เอาลากไปแล้วตบสอง
เอ้ย เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ด
ตบสามโดดดิโดดดิ
เอ้ย
ตาย
<laughs> โอ้สุดสุดเอ้ย
จัดพลัดดอกอันนี้
อนาคตเด็กขับเลย
เด็กปั้นเสี่ยวโอมนะ
เออ
สุดจัดเลย
สุดสุดสุดจัด very good เย็ด
แต่งตัวตายชาวบ้าน
เออชาวบ้านบ้านเลยอย่างเท่เนาะ
โชว์ L อีกทีนึงโชว์ L อีกทีนึงL เป็นไง
เอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วไปแล้ว
ดี L ดี
ช่องไปแล้ว นี่ก็เป็นรถพี่เกมนะครับพี่เกมสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวผมขอส่องรถหน่อยนะพี่ โอ้ยเอาไปใส่ท่อโอ่ง <laughs> นี่เลยครับรถพี่เกม พี่เกมว่าอย่าเอารถไปแปลงสภาพอะไรนะครับมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่ดู เดี๋ยวเมื่อวานเห็นสตาร์ทอยู่ เมื่อวานผมได้ถ่ายหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับทุกคน นี่เฮ้ยเฮ้ยบุญมี
สี่วาล์วโคตรแรง
เออ
เดี๋ยวผมว่างมาผมจะซื้อไปเล่นสักคันก่อน
เนี่ย
จริง
เฮ้ย
ซื้อเล่นสักคัน
สุดนะถ้ามีนี่สุดเลย
ใช่ครับโคตรแรงอ่ะ
เออโคตรแรง
แต่คันนี้เสียงโหดอ่ะเสียงโหด
คันไหนคันเหลืองเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เจอตัวลำ ว้าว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 
กระพือนะ เฮ้ย
บิ๊กที่
เฮ้ยเอาอีกแล้วไปอีกแล้ว
บินอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวดูสองข้างหน้า โอ้เราก็ส่องนะครับทุกคนนะ
ได้นะครับได้นะ
ช่วงนี้เรา
เสียงเรียวนะท่าน
ดูเบอร์เกนนะ
นั่นแหละ
นาเตอะ
พี่เกณฑ์5 มิลนะ เดี๋ยวฉีดเลยนะ
ใช่ ใช่
ใช่นะ ไม่มีอะไรทำนะดีด
ดีด
ใจทุกสีนะ
ฝาถังสจนัมเบอร์วัน
เย็ดไปส่องรถเขาเยอะ
ร้อยนะ เปิดเลยเอาถัง
เฮ้ย พี่ผมไม่เกี่ยวนะเอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้นี้มันยัดของพี่ มันยัดของ
โอ้
ขายมั่วซั่วไปหมดเลยตอนนี้ขายไว้ก่อนนะครับ
เป็นที่สลา
นี่อุ้ยก็มาแล้วนะ เห็นแล้ว
เดี๋ยว
โคตรโหด
ต้องเจอคันเขียวผมแล้วไอ้ใส่ท่อโอ่งนี้วิ่งจวนเลย โอ้
ยังไม่ได้เสียบยังไม่ได้เสียบ
ยัง ท่านคิดว่าไงครับไหวไหมครับคันนี้
สบาย
สบายเลย ชิวๆเลย
จูงเลยพี่จูงเลยเมื่อกี้เราจูง
โจ โอ้ รถ มาแล้ว อะไร เฮ้ยนี่โดนโดน โดนโดน ตอนนี้ก็มาเดินเล่นนะครับ มาเจอเต็นท์พี่แบงค์ ก็เลยแวะหน่อย นี่ก็แต่แชมป์ บรรยากาศ
ลองไหมพี่
ฮะ
ลองขับไหม
เราอะ
เอาไหมลองเอาลองไหม
โอ้ยแรง แรงเกินไม่กล้าครับ
ไอ้แหละ จะวางยาไงพี่จะวางยา
โอ้ นี่เลยเพิ่งเสร็จใหม่ๆใช่ไหม
อะไรพี่
คันนี้
ใช่พี่
โอ้
นี่คันนี้สุดกว่าพี่มาดูคันนี้รถเจมเล็ก
ไหน นี่นะ
ใช่รถเจมเล็ก
เย็ด
ต้องคันนี้เลย ท่านสุลต่านบวช
ท่านสุลต่านเลยคันนี้
ใช่
โอ้ อันนี้
อันนี้อะไรก๊อฟทั้งคันนะครับ อันนี้อะไรก๊อฟทั้งคัน
อะไรก็สำคัญ
อะไรเอครับแต่ว่าแบบ100A อะไรเงี้ย
อันนี้เกรดเอครับเกรดเอ
โอเคดีเลย เอ๊ะ
ถูกไหมวันนี้พี่เอาคันไหนมา
วันนี้เที่ยวเอ็กแม็กมา
เอา สายเดียวในวันนี้
ไปเดียว
โอ้โหโดนยังไงโดน
ไปเดียวเดี๋ยวเอ็กแม็ก
พี่ ต้องเอา125พี่สี่วาล์วเนี่ยช่างซิ่งกับไปทำสี่วาล์ว
สีเบา
อยู่ไม่ได้แล้วพี่สองวาล์วอ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องจัดแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วจริงไม่ต้องสี่วาล์ว
ใช่อุ้ย
สุด
สวยนะ
พี่เอาสี่วาล์วเราเอาไปดูดน้ำ
เอาไปดูน้ำ
<laughs> พี่เจ้าผมนี่
<laughs> โอ้ยเงินจะเหลือเกิน <laughs>
สุด
สุดนี่เลยเดี๋ยวรีวิวรถหน่อย
อะไรพี่ รีวิวยังไง
เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้เป็นซอยเสีย
ไม่ อ๋อถ้อยเสียใบเท่าไหร่อันนี้
อันไหนพี่
นี่
อันนี้ไอ บอกไม่ได้วงในใช่
เอาวงใน โอ้
บอกไม่ได้ก็พี่โบพี่ชอบพี่โบ
ก็พี่โบ
ตอนนี้ผมมาทำมาจากพี่ต้น
หมดเยอะไหม
ลงกลึง ของดีบ้านโป่ง
หมดกี่หมื่น
อะไรครับพี่
หมดกี่หมื่น
เดี๋ยวบอกถ้าพี่อยากรู้นะผมบอกไม่แพง
ไม่บอก
ไม่แพง
ไม่แพง
ไอ้สาระไม่แพงจริง
เสร็จ
เป็นเดือนซีบี250
จะมี
ครับ แบงหัวฉีด แบงหัวฉีดพี่
เอาแปลงก็ฉีด
ครับ
สุดละ
ต้องจัดเอาตรงๆพี่ต้องเอาอ่ะ
ต้องจัดแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว นี่ ก็มาเดินล้อนะ
เดี๋ยว ค่อยดูพี่ตีต่อไป
พี่ตี
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เดี๋ยวเรามีกันต่ออีกตอน
มีต่ออีกมีเรื่อยๆโอเคครับ
เดี๋ยวรอแว่นเดี๋ยวพี่รอดูผมแว่นเดี๋ยวให้เทส ผมจะป้ายยาพี่
อ่ะ
กลับไปปุ๊บพี่ต้องจัดสี่วาล์วแค่นั้นแหละผมไม่ได้แอค้
โอ ยโดนป้ายยาแล้ว
ใช่ครับพี่
<laughs> แต่ว่าเขาเว้นอีกสักพักใช่ไหม
น่าจะพี่น่าจะใช่
น่าจะ
ดูสภาพฝน
โอเคเดี๋ยวรอชมบรรยากาศต่อไป ไป ทำไมท่านสุดจังเลยครับ
มึงมาทำอะไรเนี่ย
ครับ มานั่งเล่นครับ
ใช่เหรออันนี้รถมึงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอามาขี่ลงอะไรวะ
เป็นไงครับพี่ฝนตกอย่างงี้
โหชุ่มฉ่ำนะ
ต้องจำเลยนะครับ
น่า น้ำท่อมคงจะ หลับอ่ะไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนครับ
โอ้ยน่าจะหลับครับ
ฝากช่องด้วยครับชักต้อมนอกกระแสนะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชักต้อมนอกกระแสครับ
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นให้
ที่โยนรองเท้าแล้วเปลี่ยนเป็นชุดแข่งวิบาก
ครับ
น่าจะเคยดูนั่น
น่าจะเคยดูครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวเปลืองเมมนะ
เฮ้ยเฮ้ยชอบไหมบุญรอดชอบไหม เฮ้ย โอ้น่าเกลียด เกินไป ฝนตกนะครับทุกคนตอนนี้ ไม่รู้จะได้ลงแข่งหรือเปล่าดูจากเมฆแล้วน่าจะทั้งวันก็ต้องรอดูนะครับ นี่หนักก็หนักเลย ได้ครับพี่ ครับ โอ้ดูอาจารย์ของผมเองนะเนี่ย
สีดำสีดำ กูเห็นตัวสีดำ
สาวอ่ะ